ขาวปล้นนะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะเขาพูดกับตำรวจนะ
อันนี้แต่ว่าฟังผมว่าเราขึ้นกันเป็นคดีโจรใช่ไหมแล้วผมถามตำรวจแล้วว่าใครเป็นคนเอาไปส่งที่สน ก็คือเขาผมก็
มันเยอะอะเยอะอะเออแต่ผมไม่ได้ปล้นเขาไง
ต้องให้เขาแหละ
ไม่ใช่ผมไม่ได้ปล้นฝั่งเขาเลยครับคุณพี่สภา
เออ คือเขาเข้ามาจัดการพวกผมเองนะ
เหมือนแบบเข้ามายุ่งอะครับแล้วแบบเห็นอะไรก็เลยเหมือนมาช่วยหรืออะไรเงี้ยเหมือนมามั่วครับทรงเหมือนมามั่ว
แต่ว่าเราไปโจรอ่ะมันก็ต้องโดนแหละคดีมันขึ้นมาให้เป็นอย่างนั้นแค่นั้นเอง
อ่าถูกต้องอ่าจะ อ่าถูกต้องแต่ถ้าต่อไปอะใครเป็นโจรหรืออะไรเงี้ยคดีขึ้นผมเดินมาหน้าสภาเลยนะ
ใช่ ครับ ไม่มันต้องมีหลักฐานด้วยว่าเราส่งให้ตำรวจใช่ไหมอะไรอย่างนี้
นะ อ่าหลักฐานอะไรครับ
เขาตำรวจยืนยันให้ครับว่าเขาส่งเขาว่าเขามาส่ง
แต่เขาก็แจ้งความกับตำรวจอะเมื่อกี้ที่เขาบอกกับผมอะ ตอนเขาบอกว่าโดนโจรอีกกลุ่มหนึ่งนะครับนีออนสีขาว
อ่า อืม
อันนี้คือตรงนี้ไม่ใช่หลักฐานหรอว่าเขาไม่โดนผมปล้นนะเขาบอกโดนอีกกลุ่มหนึ่งปล้นอะ
แต่ว่ามันก็ไม่ได้เปลี่ยนความจริงที่ว่าเขาเป็นคนไปส่งเราที่ตำรวจถูกไหม
พี่เมโล ต้องแจ้งความก่อนไม่ใช่เหรอวะพี่
เข้าใจว่าการที่เขามาส่งตำรวจแต่ผมอะไม่ได้ปล้นเขานะแล้วอย่างก่อนหน้าเนี้ยเขาแจ้งกับตำรวจไว้ตอนที่ผมจะเจลอะเขาบอกว่า
แจ้งความก่อน
อืม
เขาโดนอีกกลุ่มหนึ่งปล้น
อืม
เออ ก็เข้าใจอยู่เพราะการที่ขึ้นโจรหรือที่เขามาส่งอะผมอะเป็นโจรจริงแต่ผมอะไม่ได้ไปปล้นเขาไงเข้าใจไหม
ใช่ อ่ะทีเนี้ยมันเรื่องมันก็คือต้องเป็นแบบนี้ไงคือผมกำลังจะแจ้งว่าพอมันเป็นอย่างนั้นแล้วผมต้องทำอะไรบ้าง
เขาอาจจะโดนเขาจะอาจจะโดนอีก อืมต้องทำยังไงบ้าง
สิ่งที่ผมจะทำต่อไปเนี้ยก็คือเรามี protect ด้วย
อืมครับ
เขาก็มีด้วย อืม แล้ว
อืม
ก็เลยต้องอาจจะต้องปรับเราด้วย ปรับเราแล้วก็ต้องปลด protect เราด้วย
ไอ้ปลดโปรเทคไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่ผมถึงบอกไงว่าถ้าสมมติว่าคุณจะ
สิ่งนี้ ครับ
ปรับเรื่อง protect ผมอะเออแล้วคือผมเสียเท่าไหร่ครับทั้งหมดผมถามหน่อย
อืม 2 ล้านครับ
2 ล้านคือค่าอะไรครับ
มีค่าที่เราทะลุ protect ของตัวเอง
อืม
หนึ่งล้าน
อะ
แล้วก็ทะลุ protect ของเขาอีกล้านหนึ่ง
ทะลุ protect เขานี่คือเรื่องอะไรครับเรื่องที่เขาเข้ามาช่วยตีโจรแล้วเขาได้ทะลุ protect เหรอ
อะใช่ใช่ ก็จะแบบนั้นก็ใช่ครับ
หืม
จริงปะเนี่ย
สภา ชัวร์เหรอ
อย่างนี้เจอใครปล้นผมไปตีก็
พูดถึงอ่ะพูดถึงแล้วมันก็เหมือนว่าเป็นผู้เสียหายเหมือนกัน
เอา
ไม่
เข้าใจ
ไม่
ไม่
ใช่ไหมครับ
เข้าใจดิสภาไม่มีหลักฐานเหรอว่า
ไม่
protect เรื่องอะไรเรื่องปล้นไม่ใช่เหรอ แล้วอย่างนี้คือผมมี protect ผมไปไล่ตีโจรผมไม่โดนปล้น ผมก็เอามาส่งผมได้หนึ่งได้โดนปรับ 1M เหรอให้คนอื่นโดนปรับ1M
เขา
เหรอ อืม
อืม คือผมก็ไม่สามารถรับรู้ได้ว่าเราปล้นเขาแบบ
ก็ผมถึงบอกไงจับ
เราปล้นแบบจริงๆไหมแต่ว่าเนื้อความมันออกมาคือเขาก็เป็นผู้เสียหายด้วยเข้าใจใช่
ก็
ไม่
ไหม
แต่คุณ
พี่สภา
ได้ฟังที่ผมพูดปะ
อืม
ที่ผมบอกว่าเขาอ่ะบอกกับตำรวจไปว่าเขาอ่ะโดนโจรอีกกลุ่มหนึ่งปล้น แล้วเขาบอกเขาแจ้งความไป เออเขาบอกมีนีออนสีขาวแต่ลองถามตำรวจไหมกับสิ่งที่เขาโดนปล้นอ่ะมันใช่ตรงกับที่ผมไหม
อ่า อืม
เออที่ผมบอกคือผมไม่ได้ปล้นเขา หรือเขามีหลักฐานไหมกับการที่ผมปล้นอ่ะ
อืม ไม่แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยที่เขาจับเรามาได้เนี่ยมันมีการปะทะกันไหม
ฮะ เขาเข้ามาช่วยไง เออเขาเข้ามายุ่งไง
ก็มีการปะทะกันถูกไหม
อ้าวมัน
เอาปะทะแล้วไง
มันก็ต้องปะทะไงพี่เพราะว่าเขามาช่วยอ่ะ
เออทำไมก็เขามาช่วยก็ต้อง
ให้ผมทำไงอ่ะ
มาผมอ่ะผมกำลังขึ้นรถแค่นั้นเองก็หนี
ให้
ใช่ก็
อ่ะหนีขึ้นรถอ่ะ
นั่นไงมันก็คือโจรที่ต้องรับความเสี่ยงไง
ความเสี่ยงอะเข้าใจแต่หลักฐานคือมันไม่มีเหตุมีผลพอเปล่า
เข้าใจใช่ไหม
ใช่ครับ
เข้าใจว่าโจรอ่ะมันคือความเสี่ยงอันเนี้ยคือมัน พูดแบบรวมๆอ่ะพูดได้จริงปะล่ะ อันนี้
ไม่แต่จริงๆเราก็เคยโดนเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเราจริงๆเราก็น่าจะเข้าใจ
ว่าไงครับแป๊บนึงนะ
ที่ผมจะพูดนะ ที่ผมเคยพูดไปแล้วอะไรไปแล้วจริงๆเรื่องพวกเนี้ยเราก็เคยโดนปรับมาเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเราก็น่าจะเข้าใจ
หืม เข้าใจเข้าใจแต่ผม ไม่ได้ปล้นไงเข้าใจปะ ผมไม่ได้ปล้นเขาไง
คือพี่สภาฟังนะคือเรื่องปล้นอะผมเข้าใจมันต้องยอมรับถูกต้องครับแต่อันเนี้ยเนี่ยที่คุณเรียกเขามาเนี่ยครับผมเนี่ยไม่ได้ไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับเขาเลย เขาอะมายุ่งกับพวกผมเอง ในขณะที่ผมเป็นโจรกันอยู่เนี่ยและทีเนี้ย โดนจับอะถูกต้องเขาเป็นคนพาพวกผมมาไปสอนอถูกต้องครับแต่ว่า ตำรวจเขาก็ถามว่า พวกคุณอะโดนปล้นไหมพวกเอ็มดีโดนปล้นไหมเขาเป็นคนบอกเองว่าไม่ได้โดนกลุ่มนี้แต่เป็นกลุ่มอื่นซึ่งไม่ใช่พวกผมแล้วผมถามนะครับเนี่ยว่า
อืม
คุณจะมาปรับ protect ผมเรื่องอะไรครับ อ่าเรื่อง
ที่โดนเนี่ยคือเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยไงเขาเป็นหนึ่งในผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเราด้วยแล้วเหมือน
เกี่ยว
แต่ผมไม่ได้ปล้นเขาแล้วก็
กับเขาเสียหายด้วยเข้าใจใช่ไหม
เกี่ยว
ไม่ได้ปล้นใคร
มันจะเกี่ยวข้องได้ยังไงอะครับ คือผมไม่ได้ไปจงใจเจตนาปล้นเขาอะ
เออเขาเข้ามาช่วยนะ
อย่างนี้ผมก็ทำได้เดี๋ยวถ้างั้นอะถ้าหลังจากเนี้ยเราก็ทำได้เดี๋ยวพี่ก็ถูกปะ
อ่ะใช่
มันก็ต้องย้อนกลับไปที่พี่เกตบอกอ่ะอย่างนี้ถ้าแบบมีแก๊งมี protect เนี้ย
อืม
ผมก็
พวกผมอ่ะแล้วถ้าผมมี protect เนี้ยแล้วเขาไม่ได้ปล้นผมอ่ะ
ต้องถามต้องถามต้องถามเลยว่า โปรเทคกันอะไร
อืม อย่างนี้แบบพวกผมไม่ได้โดนปล้นนะแต่พวกผมเข้าไปช่วยอย่างเงี้ย ผมก็เอามันแจ้งได้ว่า
ไปยืนหน้าสอนอเฉยๆตัวไหนโจรก็บอกเนี่ยผมช่วยเขาตีมาแค่นั้นจบได้ตังค์ไอ้สภาได้ปรับแล้ว1M
โดนทะลุ protect นี้ใช่ไหม
ชิวๆไป ไปรอหน้าสอนอเลยตัวไหนเป็นโจรเดินเข้าไปเนี่ยผมช่วยเขาตีครับอ่า protect เลยครับชิว
ที่เขาโดนปล้นคือนีออนสีขาวแต่ผมไม่ได้ขับนีออนไงพวกผมที่พวกผมไปเป็นโจรกันอะ
ไอ protect ของ Diamond Head อ่ะอันนั้นอ่ะเข้าใจครับแต่หมายถึง เรื่องที่ทะลุ protect เขาอ่ะอันนี้คือแบบ
อืม
มันเราไม่ได้ไปปล้นเขาครับ
ใช่
อืม
แค่นั้นเอง
หรือไงหรือถ้าจริงๆตอนนั้นอ่ะเรื่องการปล้นอ่ะเคยมีปัญหาอยู่ครั้งหนึ่งแล้วเหมือนกับก็ต้องเอาหลักฐานมาให้สภาดูใช่ไหมว่าโดนปล้นจริงอ่ะ
อืม
เออถึงจะปลด protect ได้อย่างนี้สภาก็ปลด ก็คนมี protect มันก็ใช้แบบ ใช้ไม่รู้เรื่องไงดิเข้าไปแบบเข้าไปยุ่งกับคนนู้นคนนี้เขาแล้วก็บอกโดนเขาแทงเงี้ยเหรอ นั้นโจรประชาชนที่ไอ้นี่มาผมมี protect ก็โดนหมดเหรอไม่ว่าใครก็ตามอ่ะ
ส่วนของประชาชน
พี่เกต
ฮะ
เนี่ยไม่เกี่ยวเลย
เลขอะไรเลขอะไร
อ่ะไม่ใช่หมายถึงว่าแก๊งอื่นไงหมายถึงว่าแก๊งอื่นไง
ประเด็นคือเรามีแก๊งไง
พี่เกตเลขอะไร
อืม
เลข101066
สุดท้ายผมก็ไม่มีอะไรจะพูดอะเพราะว่าผมก็พูดไปแล้วว่ามันคืออะไรบ้างที่ผมจะทำแล้วก็เหตุผลผมก็บอกไปแล้วด้วย
ไปโทรศัพท์ไปโทรศัพท์เลย
ถ้าให้ผมรื้อบอกอีกมันก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมอยู่ดีมันจะวนลูป
สรุปก็คือมันทำแบบนี้ได้ใช่ไหมครับก็
ก็ผมถามแล้วเนาะว่ามีการปะทะกันไหมแล้วก็เออมีการปะทะสิโอเคมันก็จบแล้วถ้าตรงนี้
ทำ
ก็ผมถามว่าถ้าหลังจากเนี้ย ใครที่มีแก๊งไหนมีโมโตเอกแล้วไปเล่นเหมือนปล้นเหมือนพวกผมเนี่ยผมงั้นผมก็ไปกระทืบเลยได้เหมือนกันใช่ไหมครับแล้วก็มาส่งสภาอย่างนี้ได้ใช่ไหมแล้วเรียก1M
เขาก็จะโดนปรับแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ได้ใช่ไหมครับผมจะได้รับรู้ไงผมจะได้ทำไง
ก็โดนครับใช่
หลังจากเนี้ย
โอเคโอเคครับ
โอเคครับ
โอเค
ถ้าเรา
ตามนั้น
โอเคครับ
เข้าไปช่วยหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วเขาก็โดน
ได้นะแล้วไม่ใช่ถึงวันนั้นสภามาขอหลักฐานนะ
ได้ครับได้
ไม่เอานะ
ห้ามขอไม่เอานะ
ไม่เอาไม่เอาแบบนั้นนะครับ
คือเราก็ต้องให้ผมเห็นได้ชัดเจนไงอย่างเช่นอันเนี้ยผมก็เห็นได้ว่าเออตำรวจเขายืนยันให้แค่นั้นเอง
เออ ฮะ เห็นชัดเจน ไม่ที่ผมจะพูดอ่ะสภาเข้าใจไหมว่าสภาก็ต้องหาหลักฐานถามหลักฐานไหมเพราะพวกผมยืนยันแต่สภาไม่ได้ถามไปอ่านในเมื่อเขาไม่โดนผมปล้นหนึ่งสภาก็ต้องไปถามตำรวจไหมว่าเออเขาโดนพวกผมปล้นจริงไหมแล้วการที่เขาแจ้งความเขาแจ้งแบบไหนคือพวกผมไหมแล้วรูปประพันธ์สันฐานที่ตำรวจจับมามันใช่คนเดียวกันไหม
คือ
ฮะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยผมบอกว่าผมเออถามตำรวจแล้วแค่นั้นเอง
สุดท้าย สุดท้าย มันจะสุดท้ายได้ยังไงในเมื่อต้นเรื่องสภายังไม่รู้เลยว่ามันเกิดจากอะไร
มันจะเกิดจากอะไรครับในเมื่อมันขึ้นว่าเราก็เป็นโจรแล้วเขาก็
เอ้า
อ่ะผม
จับเราในคดีโจร
นี่ผม
ก็ผมถึงบอกอยู่นี่ไงว่าเขาผมไม่ได้ปล้นเขาและอีกอย่างเขาก็แจ้งความกับตำรวจแล้ว
ก็ถูกไหม
อันนี้ผมจะแยกให้ฟัง
ว่าไม่ใช่พวกผมเออไม่ใช่พวกผมปล้นผมให้ตำรวจมายืนยันได้นะว่าเขาเป็นคนพูดเองว่า
คุณ
พวกแก๊งพวกนี้ไม่ได้ปล้นเป็นอีกตีหนึ่งปล้นฮะ
ผมจะแยกให้สภาฟังเป็นสองเรื่องอ่ะ
คือ
มาถามไหมครับ
คือ
เออ
จะได้แบบ
ใช่
เคลียร์ๆเพราะว่ามัน
ก็
คุยให้จบไปเลยอะ
ไม่ส่วนเนี้ยที่ผมปรับเราเนี่ยเพราะว่าเขาเอาเราไปส่งที่สนเข้าใจใช่ไหม
เนี่ย
เขาเอาเราไปส่งที่สน
แต่ที่ผมกำลัง
เขาเป็นคนที่จับพวกเรามา
ถูกต้องแต่ที่ผมกำลังพูดอยู่คือผมก็กำลังแบบพูดว่าเขาไม่ได้ผมอะไม่ได้ปล้นเขาไง
เลยพวกผมไม่ได้ไปปล้นเขา
อืม อย่างนี้คือสภาก็คือเชื่อเลยถูกต้องไหมแล้วสภาบอกว่าเนี่ยก็ตามหลักการก็คือต้องไปถามตำรวจ
แล้ว
ว่าปล้นได้ปล้นจริงไหมได้ไปส่งจริงไหมอันนั้นสภาถามจริงแล้วในส่วนของผมมาสิทธิที่ผมพูดอะทำไมสภาถึงไม่เอาให้ผมบ้างอะที่ผมบอกว่าเรื่องกับตำรวจอะลองไปถามไหมว่าเขาไม่ได้โดนผมปล้นอะ แล้วถ้าตำรวจเขายืนยันว่าคนที่แจ้งความไม่ได้บอกว่าโดนพวกผมปล้นอะสภาทำไงอะ ก็คือเอาสุดท้ายเหมือนเดิมใช่ปะสุดท้ายที่ชื่อมันขึ้นอย่างนั้นเหรอ
เราก็แทงกันแล้วถูกไหมเราปะทะกันแล้วน่ะ
อ้าวแล้วถ้าสมมติว่า
เราก็แทงเขาแล้วนะ
โจรอ่ะสภา
เขามา อยู่
ก็เรา
เข้าใจ
ตรงเนี้ยแล้ว
เป็นโจร
ปะเนี่ย
พวกผมแบบ
ใช่เราเป็นโจรไงเราเป็นโจรเขาไม่รู้หรอกว่าเราเป็นแก๊งหรือว่าเป็นอะไรเข้าใจใช่ไหมแต่เรารู้ว่าเขาเป็น
อ๋อเอางี้เอางี้ก็คื อสภา
อะไรวะ
แก๊งที่มี protect ถูกไหม
จากการที่มี protect ถ้าโดนเขาตีหรือเขาแก๊งไหนตีหรือแทงเขาก็โดนปลด protect แล้วก็โดนไอ้นี่เหมือนกันใช่ปะ ถูกต้องใช่ไหม
ก็คือแบบพวกผมห้ามสวนเขาใช่ไหม
ขอใหม่ครับขอใหม่อธิบายใหม่
เอางี้
คือให้ผมยืนนิ่งใช่ไหม
ที่พวกผมไม่คือ
ห้ามสวนเขาใช่ไหม
protect อันเนี้ยคือกันไม่ว่าใครก็ตามมาตีก็ต้องโดน protect แล้วโดนตัด protect ปลด protect ถูกต้องไหมครับ
อืม
อ่าโอเคถ้างั้น
ลอง
ใจเย็นนะครับพี่เกตใจเย็นครับพี่
อธิบาย ต่อต่อเลย
ครับผมนั่นก็ตามนั้นเลยครับนั่นก็ปรับเลยครับ2M
อืม
ครับผม
หลังจากนี้ไม่
อ่าใช่ใช่
ถ้าเราทำบ้าง
ครับ
จะมาขอหลักฐานอย่างนี้มันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไปเก็ตส่งไป
อ่า
นี่ผมก็ถามหาของเขาแล้วเขาก็มีให้ผมแค่นั้นเอง
ได้ แต่ถามนะของเขาแล้ว
หลักฐานอะไรครับ มาถึงหลักฐานอะไร
นั่นแหละเพื่อนเจสถ้าเราทำรอบหน้าเราก็แค่เอาศพไปส่งตลอแค่นั้นเอง นั่นแหละไว้ให้ตลอยืนยันให้แค่นั้นเลย
ใช่ครับถ้าเราจะทำงานก็ได้ไม่มีปัญหา
สภาใส่บินผมเลยครับใส่บินผมเลยครับ2M
ไม่เป็นไรรอบหน้าเราก็ทำบ้าง
ก็ดูอ่ะแก๊งไหนมี protect ก็ทำให้หมดอ่ะ ทำแบบเล่น
โอเคครับ
เรียบร้อยครับ
ใจเย็นครับพี่รามใจเย็นครับพี่ใจเย็น
ครับแล้วก็สภาครับน้องผมโดน SMD ตีที่แลนด์
ๆใช่ครับในแลนเลย
เดี๋ยวส่งรูปไปให้ครับ
พี่สอนเลขอะไรครับ
โอเค
อ่า
4243ครับ
อันนี้คือเขาปลด protect แล้วก็ผมสามารถตีได้เลยใช่ป่ะครับ
โอ้ my god
ไม่ตีกันใช่ไหม
ใช่ครับอ่ะลองดูรูปครับ
แล้วเดี๋ยวผมขอดูรูปก่อนนะครับ
ฮะ
ครับผมชิวๆไม่คิดอะไร
44243แล้วครับ
ใช่ครับ 4243
ใช่ไหม